สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านนะครับ แล้วก็สวัสดีเพื่อน FC ทุกคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube อู่ช่างเทคแทรคเตอร์ครับ อยู่กับผมนะครับเสี่ยเปาเคมีเกษตรนะพี่น้อง เนี่ยวันนี้มาดู MU57 นะ โอ้ ลงผาน3ครับ หรือแปลงนะครับแปลงนี้ โอ้ลงลึกๆครับ นี่เจ้าของเขาเอา L47 นะครับมาไถผาน6ไว้นะพี่น้องนะ เอาเจ้า57เนี่ยมาลงผาน3ต่อนะครับ โอ้ ดินเริ่มแข็งแล้วนะครับตอนนี้ ตรงนี้มันเป็นที่แบบ เป็นโคกนะพี่น้องนะ เกือบเสียนะครับเสี่ยหนุ่ยนคร ปาบุรีนะพี่น้อง มาเลยพี่น้อง โอ้มาแต่ไกลครับ คันนี้นี่โบเดิมนะครับ เปลี่ยนแค่ท่อนะพี่น้อง เป็นโบติดรถนะครับ โอ้ <laughs> เนี่ยมาดูความลึกครับเนี่ยลึกพอได้นะพี่น้องนะ ความลึกนะครับนี่ รุ่นนี้ถือว่าใช้ดีนะครับ MU57 เนี่ย สำหรับสายคูโบต้านี่ รุ่นนี้ก็น่าใช้นะครับ ไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับ โรงงานเล็กก็ได้นะครับโรงงานใหญ่ก็ได้นะครับ นี่เสียงแบบนี้เพราะเลยนะครับ เสียงเพราะๆครับ สำหรับสายคูโบต้านะครับนี่โอ้ สุดจัดนะ นี่ผานสามเป็นของ ไคเฮงหลีนะพี่น้อง ดูครับนี่ ผานสามเนียนๆครับโอ้ ถือว่าลงลึกใช้ได้นะพี่น้องนะ สำหรับพี่น้องที่ ทำนานะครับแล้วก็ โอ้แต่ว่าอย่างว่านะครับเนาะ ทำนาไม่ได้หันมาทำอ้อยก็ทำเยอะราคาตกนะครับ ทำนาทำเยอะก็ราคาตกนะครับ ช่วงนี้นี่ปุ๋ยแพงแล้วนะครับพี่น้องนะ มีตู้ด้วยนะคันนี้นะ ปุ๋ยแพงมากครับ ทุกอย่างต้องมีการลงทุนนะพี่น้องนะ ไม่ใช่ว่าจะทำกันได้ง่ายๆนะครับ นี่คันนี้นี่ ติดตั้ง GPS เรียบร้อยครับ เป็นยังไงพ่อ เขาดีวะ
ที่ไหนมันปวด
<laughs> อยู่จระเข้ครับ
บ้านเสียไร
ครับ
เขาดีเสียงนี้ลูกบ้าน
ครับ ข้างบนเริ่มแข็งแล้ว
ฝานสามนี่รถดันยากนะ เราลึก
ครับ เดี๋ยวให้ดูไปเรื่อยๆนะพี่น้องนะ เพราะว่าไม่ค่อยได้ ถ่ายคลิปนานนะครับคิดอะไรไม่ออกนะ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับกด Subscribe นะพี่น้องนะ ถ้าชอบก็ กดไลค์นะครับถ้าใช่ก็กดแชร์นะพี่น้อง ฝากคอมเมนต์มาด้วยนะครับ คูโบต้านะครับลากผานฟอร์ดนะพี่น้องนะไข่เฮงหลีครับ นี่นะครับรถร่วมโรงงานนี่ สำคัญอยู่ที่ผาน3นะพี่น้องนะ ถ้าผาน3เอาไม่ลงแล้วนี่ไม่ผ่านนะครับ ไปไร่มาตรวจนี่ไม่ผ่านนะครับ ปีนี้จะยากหน่อยนะครับถ้าเป็นเจ้าของไร่ไถเองนี่ เบิกกับโรงงานไม่ได้นะครับ ต้องเป็นรถร่วมโรงงานที่ ติดตั้ง GPS นะครับ ถึงจะทำวางบินเบิกได้นะพี่น้องนะ ประมาณนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ นะพี่น้อง คลิปนี้ครับ ลากันแล้วครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ครับ ขอกล่าวคำว่าขอบคุณครับ สวัสดีครับ